Coin New Moon ทะยานขึ้นสู่ สามหมื่น Subscriber ไปกันเลย
KISHU INU หรือโทเค็นตัวนี้น่าสนใจขนาดไหน เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาพูดถึงเหรียญ KISHU INU ดีกว่านะครับ KISHU INU เป็นเหรียญมีมตัวหนึ่งนะครับ เราก็ได้รับฉายานามว่าเป็น Dogecoin Big Brother นะครับ เป็นเหรียญ Dogecoin ที่ค่อนข้างเป็นเหรียญที่มีความทะเยอทะยานนะครับ มีความโปร่งใส มีความขาวสะอาดนะครับ ฉะนั้นมันเป็นแพลตฟอร์มด้วยนะครับ แล้วมันเป็นอะไรอีกหลายอย่างที่คล้ายๆกับ Baby Doge เลยนะครับ Business Model ทุกอย่างเหมือนกันเลยนะครับ ฉะนั้นเหรียญนี้ผมบอกเลยว่าเป็นเหรียญกาวมีคุณภาพ ราคาในปัจจุบันของ KISHU INU นะครับ หรือโทเค็นตัวนี้อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์แปด ตัวนะครับ แปด แปด หรือ แปดเจ็ด นะครับ ณ ผมเวลาที่ผมได้ทำข่าวอยู่นี้นะครับ และคิดว่าอีกไม่นานเนี่ยราคาจะปัดขึ้นไป ศูนย์จุดเจ็ด ตัวนะครับ เราก็ดอลลาร์นะครับ ลองเทียบเอาดูในกระดานของ Gate dot io เอานะครับสำหรับคนใหม่นะ โอเคนะครับ KISHU INU เนี่ยมี founding team นะครับ ผู้ที่พัฒนาโปรเจกต์เนี่ยหรือดูแลโปรเจกต์สองคนด้วยกัน เป็นนามแฝงนะครับ ชื่อคิสุแมนกับอินุเดฟนะครับสองคนนี้นะครับ KISHU INU นะครับ ปัจจุบันเนี่ยมีเว็บนะครับที่เป็น decentralized ของตัวเองอยู่แล้วนะครับ เราก็มีเรื่องเกี่ยวกับคุณสามารถเข้าไปเยี่ยมเยียนได้นะ เพราะ KISHU INU เนี่ยก็สร้าง DEX ที่เป็นของตัวเองนะครับ KISHU INU นะครับ โดยทั่วไปตอนนี้นะครับ ก็มีโทเค็นเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนล้านล้านโทเค็นนะครับของมัน ฉะนั้นมันจะจัดแบ่งอย่างนี้นะครับ เป็น ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วก็สองนะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แรกนะครับ ก็จะทำการ burn ที่อยู่ใน address นะครับ ที่ส่งไปนะ ฉะนั้น ห้าสิบ อันที่สองนะครับ ก็คือ Vitalik Buterin น่ะเขาจะเป็นคน burn นะครับ เป็น Ethereum Founder ฉะนั้น Vitalik Buterin เนี่ยน่าจะเป็นคนที่ดูแลโปรเจกต์นี้นะครับ คือเป็น ซี อี โอ เป็นคนก่อตั้งเหรียญนี้นะครับ จากการคาดการณ์นะครับ คือคิสุก็เหมือน Shiba Inu นะครับ ที่ไม่ได้ระบุนะว่าผู้ก่อตั้งเนี่ยคืออะไร ระบุแต่ผู้ดูแลโปรเจกต์ชื่อริวชินะครับ ดังนั้นน่าจะใช่นะครับที่เป็น Vitalik Buterin นะครับ แล้วก็มีความเกี่ยวข้องคือใช้กระแสของอีลอน มัสก์เนี่ยเข้ามาปัดราคานะครับ ฉะนั้น KISHU INU ตอนนี้นะครับก็ อ่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่มันจะมีการแจกรางวัลนะครับ ตามเงื่อนไขของผู้ถือเหรียญต่างๆเนี่ยเขาจะคิดเป็น สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เราก็จะเห็นอยู่แล้วเขามีการจัดสรรปันส่วนประมาณนี้นะครับดังนั้นใครจะซื้อ KISHU นะครับ ตอนนี้ก็มีหลายกระดานนะ ไม่ว่าจะเป็น โอ เค เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ Gate dot io นะครับ แล้วก็ แซด ที แล้วก็ Coin Tiger นะครับดังนั้นปริมาณการซื้อขายในปัจจุบันเนี่ยประมาณ สองพันแปดร้อยเก้าล้านหกแสนแปดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง บาทนะครับ เราก็จะเห็นว่า KISHU Inu เนี่ยตอนนี้มันก็มีแนวโน้มนะครับที่จะ ราคาเนี่ยยิ่งจะบูมมากขึ้นนะครับ เนื่องจากกระแสตอนนี้ของ Dogecoin และ Shiba Inu เนี่ยดีนะครับ ก็ข้อมูลเนี่ยมีประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดจะมีการอัปเดตอะไรเนี่ยผมจะแจ้งท่านผู้ชมอีกทีนะครับ ว่า KISHU Inu เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ฉะนั้นใครจะซื้อ KISHU Inu เนี่ยมีอีกวิธีนะครับ เนื่องจาก KISHU Inu เนี่ยมันอยู่ในบน ERC ยี่สิบ นะครับ ถูกสร้างขึ้น ฉะนั้นใครที่จะซื้อมันนะครับ ก็สามารถที่จะ ฝาก Ethereum ในกระเป๋า MetaMask ได้แล้วเข้าไปซื้อบนกระดานเทรดของ KISHU Inu นะครับ ก็ใครจะซื้อบน MetaMask ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ บนหน้าเว็บของ KISHU Inu ก็ถ้ามี Ethereum ครอบครองอยู่ใน address ของ MetaMask เนี่ย คุณก็สามารถเอาไปซื้อที่ KISHU Inu ได้นะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ข้อมูลไม่ได้มีอะไรมากนะครับ แต่เป็นเพียงเหรียญที่มีทั้ง เด็กซ์ มีทั้ง เอ็น เอฟ ที นะครับ มีทั้ง DApp อีกหน่อยในอนาคตนะ เราก็ว่ากันอีกทีนะครับ เหรียญ Business Model คล้ายกับ Baby Doge เลย และราคาพุ่งแรงกว่าด้วยนะครับ ใครจะสะสมนะครับ ต้องรีบแล้วล่ะนะครับ ศูนย์แปด ตัวจะหมดไปแล้ว นะครับ อาจจะเป็น ศูนย์เจ็ด ตัวในเร็ววัน นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากนะครับ ท่านผู้ชมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามี สี่ ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube ไลน์กลุ่ม โดยเฉพาะ ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ก็สามารถทักเข้ามาได้เลย เพราะในไลน์กลุ่มนี้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เราก็ มีกลุ่มนะครับ โดยเฉพาะคือ KISHU Inu นะครับ ก็ลองทักเข้ามา เพราะในกลุ่มนี้จะช่วยท่านในการลงทุน และสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ และผมหวังว่า KISHU Inu จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin the Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
อยากจะซื้อเครื่องขุดบิตคอยน์ต้องร้าน Infinite Miner เท่านั้น ร้าน Infinite Miner มีบริการครบทุกวงจร ทั้งซื้อ ทั้งขาย ทั้งซ่อม ทั้งวางระบบไฟ ทั้งวางระบบเหมือง ใครอยากจะได้เครื่องขุดบิตคอยน์ เครื่องขุดคริปโตชั้นนำสามารถติดต่อเบอร์โทรศัพท์ บนหน้าจอนี้ รวมถึงทัก inbox ที่เพจ Infinite Miner ได้ หรือว่าจะคลิกที่ใต้โพสต์นี้ไว้ก็ได้ สินค้าพร้อมส่งนะครับ ส่งจริงมีเครดิตนะครับ ถ้าเกิดใครสั่งช้าก็จะรอไปหลายเดือนเลย เพราะต้องสั่งจากประเทศจีนเข้ามา ใครอยากจะขุดคริปโตเคอเรนซีตอนนี้ต้องมีอย่างน้อยหนึ่งเครื่องที่บ้าน เพราะตอนนี้ราคาเหรียญยิ่ง นับวันยิ่งแพงขึ้นและมีจำนวนจำกัดมากขึ้น หากเริ่มช้าไปกว่านี้ก็จะทำให้ท่านเสียโอกาสในการสะสมเหรียญคริปโตเคอเรนซีนี้ก็เป็นไปได้